วันนี้เราจะมาลองใช้บริการรับโยนของรับฟาร์มต่างๆใน map เก้าสิบเก้า คืนนะครับ เห็นบ่อยมากเลยช่วงนี้ ไม่รู้ว่าน้องๆเคยเห็นกันหรือเปล่านะ มันจะเป็นโพสต์แบบรับโยนของ ห้า บาท สิบ บาทอะไรเงี้ยนะ ซึ่งวันนี้พี่นัดไว้ สาม คนนะครับ อยากลองมาก อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ซึ่งคนพวกนี้พี่ก็สุ่มหามาในกลุ่ม Facebook นั่นแหละ เดี๋ยวน้องๆช่วยให้คะแนนหน่อยว่าคนไหนทำงานคุ้มค่าที่สุด เดี๋ยวรอดูเลย และตอนนี้คนที่พี่นัดไว้คนที่หนึ่งก็มาแล้วนะนี่ให้ลิงก์เซิร์ฟเข้าไปแล้ว จ่ายเงินแล้วด้วย สิบ บาท คนที่ สิบ บาท เฮ้ย โอ้โห มาแล้ว เป็นคลาสเอเลี่ยนนะครับ มาเป็นเบคอนเลย คนนี้เราจ่ายไปประมาณ สิบ กว่าบาทนะครับ เขาบอกว่าเขาจะโยนปืนเอเลี่ยนให้ แล้วก็เติมกองไฟรวมถึงหาเด็ก ประมาณนั้นนะนะ พร้อมไหม โอ้โห พร้อมครับพี่ ไปเลยครับพี่ สิบ บาทปะ มา เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับว่ามันเป็นยังไง <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่า มาครับ บริการรับโยนของ ไหนเราต้องทำอะไรบ้าง อะไรเนี่ย ช่วยเด็กเสร็จแล้วจะโยนปืนให้ อ๋อ โอเคครับ อยู่เฉยๆได้เลย สบายแล้วอย่างงี้มีคนแบกแล้ว สบาย เราก็แค่ยืนรอครับ ให้พี่เบคอนเขาจัดการ ตอนนี้พี่เขาไปตัดไม้แล้วนะ <laughs> โอ้โห โอ้โหนี่ โอ้โห อย่างงี้คุ้มค่าเลยครับ ตัดไม้ใหญ่เลย โอ้โห ใส่กองไฟอย่างรวดเร็ว นี่ต้องเป็นมืออาชีพแน่นอน โอ้โห แล้วนี่ครับ พี่เบคอนเขาฟาร์มจนถึงตอนกลางคืนเลย ยังไม่กลับบ้าน มีเตรียมอาหารไว้ด้วยเต็มไปหมด เราสามารถหยิบกินได้เลยใช่ไหม มันอยู่ในแพ็กเกจการบริการ โอ้สบายใจเลยว่ะ ไม่ต้องทำอะไรยืนเฉยๆ ตอนนี้พี่เขาออกสำรวจในยามค่ำคืนนะครับ โห แล้วกำลังจะไปช่วยเด็ก ว้าว ระดับมืออาชีพ คือเราสามารถไปดูเขาช่วยเด็กได้ไหม หรือว่าเราต้องยืนเฉยๆวะ อ่า แล้วนี่ครับ พี่เบคอนเขาหาเท้ากระต่ายไว้ให้แล้ว เราก็แค่หยิบไปส่ง นี่แหละครับ ชีวิตดีๆที่ลงตัว สบายเลย โอ้ นั่นไงกลับมาแล้ว โอ้โห ดูดิ ความขยันนะครับ โอ้ ช่วยเด็กมาแล้วคนนึง ว้าว สุดยอดเลยครับพี่ โอ้โห เสร็จแล้วก็ไปตัดไม้ต่อนะครับ นี่เราจ้างเขาแค่สิบบาทเองนะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้กองไฟเลเวลสี่ครับ โดยที่พี่ไม่ต้องทำอะไรเลย ยืนเฉยๆ และโอนเงินสิบบาท ตอนนี้พี่เบคอนเขาขยันมาก ดูดิเขาหาของมาอย่างเยอะ เฮ้ย นี่ไงเด็กคนที่สอง <laughs> มาแล้ว โอ้ แล้วมีอะไรเนี่ย หมาอะไรเต็มไปหมดเลย อู้มีหนังหมาป่าด้วยนะครับ เขาน่าจะหามาให้เรา ขออนุญาตหยิบ อ่ะ กองไฟเลเวลห้าครับ ถือว่าเร็วไหมเนี่ย ไม่ ไม่แน่ใจนะ <laughs> เนี่ยมีอาหารมาให้กินด้วย หยิบกินได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ โอ้โห ดูดิ ดูดิ ขยันมากนะครับ โอ้ อัปเกรดโต๊ะ craft ด้วย ไหนดูซิเวลอะไร โอ้ เวลสาม โต๊ะ craft เวลสาม อือหือ โอ้ ขยันจริง ขยันจริง โอ้โห นี่ครับ มาให้กำลังใจพี่เขาเลยครับ เฝ้าดูวิธีการทำงาน <laughs> ขออนุญาตตามเลยครับพี่ เดินตามได้ไหมเนี่ย โอ้โห มาช่วยเด็กคนเดียวอย่างตึง อ๋อ เราโดนบุก เราต้องทำอะไรบ้างเนี่ย ยืนเฉยๆใช่ไหม ปล่อยพี่เขาสู้ คือเราช่วยได้นะครับ แต่ขอดูหน่อยว่าพี่เขาตึงแค่ไหน ปืนเอเลี่ยนอันเดียวนะครับ โอ้ มีขวานเวลสามด้วย อ่า สบายๆ แค่นี้ไม่ขนามือพี่เขาเลย ตอนนี้กองไฟจะแม็กแล้วนะครับอีกนิดเดียวเท่านั้นผ่านไปแค่เจ็ดวันเท่านั้นเอง <laughs> เจ็ดวันนี้ก็ถือว่าปกตินะอ่านี่แม็กแล้วนะครับโอ้โหนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะเนี่ยสิบบาทอะคิดดูจ่ายสิบบาทแล้วยืนดูได้เลยนะครับติดตามการทำงานของเขาได้สำหรับคนนี้ก็จะเป็นบริการโยนปืนช่วยเด็กแล้วก็เติมกองไฟตอนนี้เติมกองไฟแม็กเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือการช่วยเด็กกับการเอ่อโยนปืน <laughs> เมื่อกี้พี่เขาให้ปืนกระบอกนี้มาแล้วนะแต่เราต้องการปืนเอเลี่ยนนะครับแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้พี่เขากำลังจะไปช่วยเด็กคนที่สี่นะครับคนสุดท้ายขอไปดูหน่อยแล้วกันโอ้มาแล้วครับสู้กับแก๊งหมีสินะโอ้แล้วเขาใช้ปืนเอเลี่ยนยิงทีละตัวโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วต้องช่วยแล้วอ่ะ <laughs> มันไม่ได้จริงๆเออช่วยปาไปก่อนแล้วกันถึงแม้ว่าจะเป็นงานของเขาแต่เราก็มีน้ำใจไงคนมีน้ำใจช่วยพี่เขาหน่อยอ่า โอ้โหเรียบร้อยเด็กคนสุดท้ายโอ้พี่เขาตึงจริงว่ะเดี๋ยวขอเก็บของหน่อยแล้วกันไปเลยครับพี่เปิดประตูเลยครับดูเหมือนว่าพี่เขาจะทำกุญแจหล่นเข้าไปข้างในนะครับ <laughs> เอายังไงเนี่ยโอ้มืดแล้วยังไงยังไงอ๋อโอเคเปิดได้ <laughs> โอ้โหขนาดระดับมืออาชีพยังพลาดได้นะครับทำกุญแจหล่นข้างใน อ่านี่ครับพี่เขาพาน้องคนสุดท้ายมาแล้วเด็กคนที่สี่ทีนี้ก็น่าจะครบแล้วหรือเปล่ากับเงื่อนไขการบริการสิบบาทนี่ไงปืนเอเลี่ยนมาแล้ว <laughs> อ๋อก็คือ ช่วยเด็กครบแล้วก็ก่อกองไฟให้เต็มสุดท้ายก็โยนปืนให้นะครับนี่ได้มาแล้วครบทุกบริการสิบบาทนะครับสิบบาทคนนี้อ่าถือว่าไม่บิดไม่โกงนะครับทำงานค่อนข้างโอเคเลยครบทุกอย่างตามที่ตกลงกันไว้นี่เขาบอกเรียบร้อย <laughs> โอเคทีนี้ก็เหลืออีกสองคนนะครับที่เราต้องเอาออกไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเหลืออีกสองคนนะครับที่เราต้องไปดูว่าบริการของเขาเป็นยังไงกันบ้างส่วนพี่เบคอนคนนี้ถ้าเป็นน้องๆน้องจะให้คะแนนเท่าไหร่ครับกับการบริการของเขาเนี่ยได้ปืนมาแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวมาต่อกับคนที่สองเลยนะครับติดต่อไว้แล้วอันนี้เป็นบริการแบบแพ็กเกจชุดใหญ่นะครับสามสิบบาทเขาบอกว่าเขาทำทุกอย่างเลยทั้งหาเด็กให้ครบเติมกองไฟหาไม้หาเหล็กอย่างละหกร้อยชิ้นนะครับโอ้โหมาแล้วไวจัดเป็นเบคอนเหมือนเดิม <laughs> เบคอนอีกแล้วเหรออันนี้มาเป็นคลาสไซบอร์กด้วยอ่าน่าจะมีการโยนปืนไซบอร์กเลยนะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับลุยเลยเรามีประสบการณ์การใช้งานบริการนี้มาก่อนแล้ว โอเค โอ้โหนี่ครับคลาสไซบอร์กอุ้ยคนที่โยนปืนก่อนเลยเหรอสุดยอดเลยเขาไม่ใช้ปืนเหรอเขาให้ปืนเราก่อนเลยนะครับเราก็สามารถที่จะเอาไปยิงเล่นได้แต่เบคอนคนเมื่อกี้เอ้ย เดี๋ยวนะกระต่ายเอ้า โอ้ กองไฟเต็มได้ไง เอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย อุ้ย บินไปแล้ว นี่มันเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นครับเนี่ย สามสิบบาททำงานเร็วอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ใช่แหละครับคือไม่ได้มาฟาร์มแบบเบคอนคนแรกเหรอดูเหมือนว่าเบคอนคนนี้จะเอ่อไม่ธรรมดานะครับมีของโอ้โห เชื้อเพลิงหล่นลงมาจากฟ้านะครับแล้วก็ต้นไม้เกิดขึ้นรอบๆพร้อมๆกันแบบนี้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันสิครับว่าใช่เขาใช่ใช่ไหมโอ้โหนี่คือบริการที่เร็วที่สุดนะครับสามสิบบาทคือถ้าเทียบกับเบคอนคนเมื่อกี้นี้แล้วเอ่อความเร็วต่างกันมากเลยนะ เฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วโอ้โหกลับมาพร้อมเด็กสี่คนพระเจ้าโอ้โหแล้วก็เชื้อเพลิงจำนวนมหาศาลนะครับวิแล้วทางนี้อะไรเนี่ยเหล็กกับไม้โอ้โหเหล็กเพิ่มจะจะถึงพันแล้วอะเขาไปเอามาจากไหนวะ โอ้ my god นี่คือบริการราคาสามสิบบาทนะครับน้องๆน่ากลัวมากเลยนะแล้วตอนนี้เขาไปไหนแล้วเนี่ยเราต้องสร้างแผนที่เพื่อดูว่าเขาอยู่ไหนนะครับขอดูหน่อยสิบริการสามสิบบาทโอ้โหเปิดแมปอย่างไวอ๋อแต่มันเป็นเปิดแบบเป็นจุดๆนะไม่ได้เปิดทั้งหมดนะครับอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นบริการเติมไฟซึ่งเติมแล้วช่วยเด็กก็ช่วยแล้วหาไม้หกร้อยยังไม่ครบนะครับแล้วก็หาเหล็กหกร้อยนี่เกินไปแล้วแล้วก็บริการสร้างต้นไม้รอบบ้านไอเราก็นึกว่าจะมานั่งปลูกเองทีละต้นปะโถ อ่ะกลับมาแล้วนี่ขาดไม้อีกใช่ไหมขาดไม้อีกห้าร้อยแค่วันที่สองเท่านั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นอย่างที่เห็นเลย <laughs> อุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ my god โอ้โห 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 โอ้ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายไม้ลงมาที่เครื่องบดได้อะโดยที่แค่ยืนเฉยๆตอนนี้เริ่มกังวลแล้วครับว่า <laughs> เราจะปลอดภัยไหมแต่ก็ถือว่าเขาทำตามที่เราจ้างเขานะที่ตกลงกันไว้ก็คือเนี่ยหาไม้ช่วยเด็กเติมไฟแล้วก็ปืนกระบอกนี้ <laughs> คือมันก็ตรงตามเงื่อนไขอะแต่เขาไม่ได้บอกเนี่ยว่าเขาจะใช้วิธีไหนอะเนาะ เอาบินไปนู่นละ อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้ โอ้ ปืนอันนี้ปืนไรเฟิลนะครับคุณจะเอากี่กระบอกล่ะโอ้แล้วตรงนี้มีพวก med kit bandage นะครับชุดปฐมพยาบาลโอ้โห แล้วนี่อะไรอ่ะขวานเหรอเยอะมากเลยอ่ะไปเอามาจากไหนอ่ะแล้วก็นี่เป็นพวกอาหารนะครับแล้วก็เชื้อเพลิงคือมันแบบมันมีทุกอย่างแล้วครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรและผ่านไปแค่หกวันเท่านั้นโอ้โหแล้วเขาก็ออกไปแล้วครับสามสิบบาทได้เอ่อ <laughs> ได้ทุกอย่างแต่น้องๆลองคิดดูนะครับว่ามันเสี่ยงหรือเปล่ากับการเล่นแบบนี้นะครับซึ่งพี่ก็คิดว่าเสี่ยงนะสรุปก็คือคนนี้ไวกว่าคนที่หนึ่งมากๆนะครับแล้วก็ได้ของเยอะกว่าแต่ก็แพงกว่านะครับเพราะว่าคนแรกสิบบาทคนที่สองนี่สามสิบที่พี่ต้องมาเสียเงินกับการทดลองอะไรแบบนี้ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูคนที่สามกันต่อเลยนะครับพี่นัดไว้สามคนวันนี้เออหวังว่าจะไม่น่ากลัวแบบนี้นะ โอเคสำหรับคนที่สามนะครับ มีข่าวร้ายจะบอกนั่นก็คือ เราไม่ได้จ้างเขาแล้วนะครับ เพราะว่าถามแล้วว่าเล่นเองหรือเปล่า เขาตอบว่าไม่ได้เล่นเองก็เลยปล่อยไปเลย ดังนั้นวันนี้เราก็ทดสอบแค่สองคนนะ คนที่หนึ่งกับคนที่สอง ซึ่งส่วนตัวพี่ชอบคนที่หนึ่งมากเลยน่ารักมาก ส่วนคนที่สองก็อย่างที่เห็นนะครับ และน้องๆล่ะครับชอบบริการของคนไหนมากกว่า ซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะลองใช้บริการอะไรอย่างนี้ก็ลองคิดดูดีๆนะ แล้วก็ยังไม่นับพวกที่แบบโกงเกรียนอะไรอีกนะเนี่ย แนะนำว่าเล่นเองดีที่สุดครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ถือว่าได้มาลองอะไรแปลกๆนิดหน่อยก็สนุกดีเหมือนกัน บ๊ายบายครับ